เพ็ญรดาภรณ์ กุลพิยราช ดิฉันนางสาว Anantaya Pakket รหัสนักศึกษา 67110371 วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ แนวทางการพัฒนาผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จากการศึกษาปัญหาคุณภาพผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ โดยมีนักเรียนที่มีผลการเรียนในระดับ 3 ขึ้นไปเพียงร้อยละ 60 ของนักเรียนทั้งหมด พบว่าผู้เรียนส่วนหนึ่งยังประสบปัญหาทักษะด้านการอ่าน ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสวงหาความรู้ในรายวิชาอื่น จึงจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอย่างเป็นระบบ จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นการปรับเปลี่ยนบทบาทของผู้เรียนจากผู้รับมาเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ เพื่อกระตุ้นกระบวนการทางปัญญาผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย การเรียนรู้ผ่านเกม เป็นการนำเกมมาประยุกต์เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเนื้อหา เพื่อลดความตึงเครียด และสร้างทัศนคติเชิงบวก ออกแบบกิจกรรมเกมที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด เช่น เกมบิงโก มาตราตัวสะกด คุณภาพของผู้เรียนมีการพัฒนาขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยที่มีความแม่นยำและความคล่องแคล่วเพิ่มขึ้น รวมถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความกระตือรือร้นและเจตคติเชิงบวกต่อการเรียนรู้